สวัสดี FC ทุกท่านค่ะ วันนี้จะพาไปชมทุ่งนะคะ พาไปหาเด็กๆที่ทุ่งนากันนะคะ ไม่รู้ว่าวันนี้มาเช้านะคะ มาสายๆ ไม่รู้ว่าเด็กๆจะอยู่ไหมนะคะ ก็อยู่ประมาณ 3 ชีวิตนะคะ อีก 3 ชีวิตไปเล่นอยู่นะคะ แต่ว่านุกก็เทไปให้นะคะ ขอบพระคุณอาหารจากผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะคะ อันนี้ก็กลับมาถึงบ้านก็เนี่ยแหละค่ะ เอาไผ่เงินตัดแล้วก็ล้างสะอาดๆมาให้เด็กๆได้เคี้ยวกินกันนะคะ ก็อยากให้เนี่ยแมวเล็กแมวเล็กจะแย่งพี่ทอง <laughs> เดี๋ยวให้พี่ทองกินก่อนลูก พี่ทองท้องไส้ไม่ค่อยดี เดี๋ยวแม่เอามาให้ใหม่ มีเยอะ มีเยอะลูก เดี๋ยวแม่ไปตัดมาให้ใหม่ ปลูกไว้ตั้ง 6 ต้นเนี่ย พี่ทองเขาก็วันนี้อ้วกครั้งหนึ่งนะคะ ยังไม่มีครั้งที่สองนะคะ เขาอ้วนค่ะพี่ทองนะ เขาอุ้ยอ้ายอ้วน เด็กๆก็รุมไผ่เงินกันนะคะ จะได้ไปตัดมาให้ชิมอีกนะคะ เอาแต่ใบ เอาแต่ใบ ใบ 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 ไปเด็ดใบมาล้าง มาล้างก็ได้ ก้านมันไม่ต้องเอา ก็ปลูกไว้ก็ดีนะคะ ปลูกไว้ก็ดี จะได้มีให้น้องกินเยอะๆนะคะ อันนี้ก็ปล่อยใบบัว ชบา ชวนชม อัญชัน เห็นไหมคะ ลูกเยอะก็นึกชื่อลูกก็ไม่ออกบางทีนะคะ ปล่อยออกมาเล่นนะคะ อันนี้เป็นตู้เก่านะคะ ตู้เก่าเอาออกมาเช็ดทำความสะอาดนะคะ ตู้เก่ามันเป็น มันอันนั้นแล้วอะค่ะ มันเป็นรูแล้วค่ะ เอาออกมาเช็ดทำความสะอาด อันนี้จะเป็นใบบัวนะคะ น้องใบบัวเขาทำหมันแล้วนะคะ ทำวัคซีนครบแล้วด้วยนะคะ ใบบัวจะเป็นลูกของแม่เฟื่องนะคะ ใบบัว ชบา อัญชัน ชวนชม 4 ตัวนะคะ เป็นลูกของแม่เฟื่องนะคะ แม่เฟื่องเขาก็ทำหมันเรียบร้อยแล้ว ก็ปล่อยไม่ได้นะคะ ปล่อยไม่ได้ ถ้าปล่อยพวกชบา พวกใบบัว ชวนชมอะ ต้องเอาพี่ทอง พวกแม่สามสีอะไรอะ พวกเหมียวเล็กเข้าไปไว้ในห้องเลย เข้าไปเอาไปกักตัวในห้องก่อน ไม่งั้นขู่กันแบบน่ากลัวมากนะคะ น่ากลัวมาก จริงๆไม่อยากขังเลยนะคะ อยากปล่อยให้เขาเล่นด้วยกันหมดแหละ แต่ว่าเขาไม่ถูกกันนะคะ เวลาเขาทะเลาะกันรุนแรงอะ เราห้ามไม่ได้นะคะ เขาจะไม่ บางทีสติหลุดเลยนะคะ ห้ามไม่ได้นะคะ เคยโดนกัดแล้วด้วยนะคะ นี่นะคะ เขาก็เวลาได้ออกมาเขาก็มีความสุข ใบบัวเขาจะเป็น ใบบัวเขาน่ารักนะคะ ใบบัว เขาเป็นแมวที่น่ารักสะอาดสะอ้านนะคะ ลูกของแม่เฟื่องนะคะ นั่นแหละ เขาออกมาแล้วเขาก็ไม่อยากเข้าไปอีกนะคะ ไม่อยากเข้าไปกรงอีก ที่นุกไปทุ่งนาวันนี้ที่นุกไปเร็ว ที่นุกไม่ไปช่วงเย็นๆก็เพราะว่านุกมีอะไรต้องทำที่บ้านนะคะ มีอะไรต้องทำที่บ้านหลายอย่าง นุกกลับมา ถึงจะหยุดหลายวันมันก็ผ่านไปแล้วนี่วันที่3แล้วนะคะ หลายอย่างก็ยังไม่ได้ทำเลยนะคะ กลับมานุกก็มาซักผ้ากองโตก่อนแล้วนุกก็จะไป ตกแต่งกรงอันที่2อะค่ะ ตกแต่งแบบให้มันดีไปปูเสื่อน้ำมันไปกั้นอะไรให้มันดี ไม่ให้ฝนสาด เพราะว่า ยายของน้องวุ่นน่ะได้จากไปแล้วนะคะ ตอนนี้ก็บ้านน้องวุ่นก็กางเต็นท์นะคะ เพราะว่าเพิ่งเอาศพคุณยายมานะคะ ก็คุณยายก็สู้จนสุดลม จนหมดลมหายใจก็จากไปอย่างสงบแล้วนะคะ ที่โรงพยาบาลนะคะ ก็สงสารน้องวุ่นเหมือนกัน เขาก็ร้องไห้ เขาก็บอกว่า หนูไม่รู้จะอยู่กับใครอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าน้องวุ่นเขาเป็นลูก พ่อแม่แยกทางกันนะคะ ไม่รู้ว่าแม่เขา เลิกกันกับพ่อหรือว่าเสียชีวิตนุกก็ไม่แน่ใจนะคะ ก็น้องวุ่น นี่พี่ชายเขาเพิ่งตายไปนะคะ แล้วยายก็มาเสียอีกนะคะ เขาบอกว่า ไม่แน่เขาอาจจะกลับไปเรียนต่อ เพราะว่าเมื่อกี้เขา drop ไว้นะคะ เขามาดูแลยาย แล้วก็ ถ้าเขาไม่เรียนเขาอาจจะทำงานก่อนนะคะ ก็ต้องลงไปหางานทำที่กรุงเทพนะคะ เพราะว่าบ้านเรามันก็หางานยากนะคะ อำเภอเล็กๆกุมภาวาปีเนี่ยมันหางานยาก ต่อไปนุกก็ไม่มีเพื่อนแล้วนะคะ ไม่มีน้องวุ่นมาเป็นคนที่คุยกันรู้เรื่องเรื่องแมวเรื่องหมาแล้วนะคะ เด็กๆที่บ้านน้องวุ่นน่ะ มันจะมีแมวอยู่3ตัวที่เขาชอบไปนอนกับน้องวุ่นนะคะ รวมถึงแม่ตุ้มด้วยนะคะ กลางคืนเขาชอบไปนอนไปเล่นกลางวันไปเล่นกับน้องวุ่นนะคะ เพราะเขาเคยอยู่ที่นั่นนะคะ ก่อนที่นุกจะมา อยู่ที่บ้านเช่านะคะ เขาเคยไปเล่นคุกคีอยู่ที่นั่นกับน้องวุ่นนะคะ กับยายนะคะ ยายเขาก็รักแมวเหมือนกันนะคะ ยายที่เสียไป ทีนี้ประเพณีแต่ละที่ก็ไม่เหมือนกันนะคะ เขาก็ประมาณว่า เขาไม่ให้แมวไปวุ่นวายเลยนะคะ พอมีงานศพเนี่ย เขาไม่ให้แมวเข้าบ้านเลย เขาไม่ให้วุ่นวายเลย เพราะว่าเขาบอกว่าเดี๋ยวแมวจะไปใกล้โลง เดี๋ยวแมวจะไปกระโดดข้ามโลงอะไรเงี้ย คือ ลูกของยายนะคะ ไม่โอเคนะคะ ก็ไม่ได้ค่ะ ก็เลย น้องวุ่นก็เลยเอามาไว้ในกรงที่2ที่นุกจะไปปูเสื่อน้ำมันไปอะไรให้เด็กๆให้เรียบร้อย อีกเดี๋ยว จบคลิปนี้นุกก็ไปทำให้แล้วนะคะ ให้แดดมันอ่อนๆก่อนนะคะ ถ้าไม่เอาเขามาเนี่ยกลัวว่าเขาจะโดนจับเอาไปทิ้งนะคะ ก็ ดีมากเป็นเดชะบุญจริงๆที่ทำกรงเสร็จเอาไว้เรียบร้อยหมดเลยนะคะ2กรง เด็กๆจะได้หลบภัยกันจะได้อาศัยพักพิงกันนะคะ ขออนุโมทนาบุญจริงๆเลยนะคะกับ ผู้ใหญ่ใจดี FC ที่เมตตาให้เด็กๆได้มีกรงอยู่นะคะขอให้มีแต่ความสุขความเจริญยิ่งขึ้นไปเลยค่ะ เพราะว่าถ้าไม่มีกรงนี่คิดไม่ออกเลยว่า จะเอาน้องไปยังไงข้างนอกถ้าเป็นกรงสำเร็จรูปอ่ะมันก็จะตากฝนมันก็จะฝนสาดใช่ไหมคะมันก็จะคับแคบเขาก็จะเครียดใช่ไหมคะ ก็ถ้าเอาไว้ในบ้านมันก็ไม่ไหวนะคะข้างในมัน17ตัวแล้วนะคะซึ่งอากาศในบ้านไม่ถ่ายเทเลยนะคะ มันก็มีแค่หน้าต่างซึ่ง เราจะเปิดมากก็ไม่ได้นะคะเปิดแบบถึงมีมุ้งลวดเนี่ยน้องก็เกาะขาดเกาะทำลายหมดนะคะ บ้านมีแมวมีอะไรที่สวยงามไม่ได้นะคะผ้าม่านก็ ขาดอยู่ดีนะคะ ก็เลยต้องเนี่ยแหละค่ะ มันเป็นอะไรที่ดีที่สุดมากๆเลยที่มีกรงให้พวกเขาได้ อยู่อาศัยพักพิงนะคะ เดี๋ยวถ้านุกทำกรงของเด็กๆเสร็จนะคะกรงที่2นะคะ นุกก็จะลงคลิปให้ได้ชมกันนี่บ้านนี่นะคะบ้านน้องวุ่นที่กางเต็นท์เนี่ยค่ะ <coughs> ลูกของยายก็มาเยอะ <coughs> มาเยอะมาจากต่างจังหวัดมากัน เขาไม่ชอบแมวกันอยู่แล้วค่ะ มีแต่น้องวุ่นคนเดียวที่เขาชอบแมวนะคะ <laughs> ลูกยายเขาไม่ชอบแมว ก็ไม่รู้จะว่ายังไงค่ะ ไม่ชอบก็ เราก็จะไปบังคับให้เขาชอบไม่ได้ แต่ละคนความคิดความอ่านไม่เหมือนกันนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ